นะ เราเล่นอะไรอยู่อะเราอะ
เราพับจออยู่อ่ะดิ
ไม่ทันนะเนี่ย อ๋อยังไม่เข้าในเกมด้วยวะ
ยัง
ที่มันเข้าเกมแล้วโดนสอยไอ้เหี้ย
ไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า
ที่มันเข้าเกมแล้วโดนสอยซะแล้ว
เฮ้ยไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอก ไม่ยอมโดนใส่ขนาดนั้นหรอก
Avoid the gas. Get to the safe zone.
อะไรอ่ะ
เฮ้ยลงขวาดีกว่าลงโซนสถานีตำรวจดีกว่า
มันเล็กมันเล็กเล็กเล็ก
เออไปมันไปเหลือง
ไม่ใช่กี่คนเลยแบบเนี้ย50 ตัวแล้วมั้ง
ปานเลยนกไอ้เหี้ยนก
เฮ้ยโอ้โห
สวยนกไอ้เหี้ย
นกบานเลยเฮีย
ที่เยอะสัตว์เดี๋ยว เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปาดเพื่อนฟ้าแล้วไง
เอ้าเฮ้ยปืนกูหาย
ก็ปาดเพื่อนมาแล้ว
เอ้า ไอ้เหี้ยปืนกูหาย แบบ what the fuck
ไอ้ เหี้ย
ไอ้
เฮ้ยจ้องเลยกูจ้องเลยเหี้ยกูจ้องเลยเมื่อกี้
ต่อหน้าต่อตา
แบบ แบบ แบบฮะ
เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวไปเลยไม่ตายหรอก เฮ้ยมีคน
ยึดอยู่ยึดอยู่
มันมีคนยึดอยู่มีคนยึดอยู่
มันยึดอยู่ มันยึดเสร็จแล้วไอ้เหี้ย รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
สู้ๆนะไม่มีปืน
โอ้ยชิด
รายงานมาด้วย
ชิดชิด ชิด
อยู่ไหนวะมาดิ
ชิดชิดชิดอ้าว
แล้วขึ้นสุดไงแล้วถอยสุดเลยไอ้เหี้ย
ไปถอยไปถอย
แล้วก็ถอยสุดเลยไงไอ้เหี้ยไม่มีเกาะไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยใครวะ
ลงเวอร์ชันนี้
Your team is in the safe zone.
อ๋อ
กูปั้นนี่
นี่มาตรงกูได้
เอาวะเบสไม่อะไรวะ
อุ้ย อะไรอะตรงไหนอะ
ข้างบน เรามีช่องขวา
ไม่เหมือนโหลดเอามึงเลยวะยอด
สวดเอาหวยวะ
ทำไมมันเปิดกล่องได้โหลดเอาเลยเหรอ
กล่องฟ้าไอ้กล่องฟ้า
โอ้ยคน คนเลย
คน
แต่วะ ยิงใครอ่ะ
ทีเบอร์เกอร์เก็บหนึ่งวะเก็บกินหนึ่งวะ
เหี้ยพี่กิน
ลองละ อ๋อ
มันก็ไม่เก่งเลยเด้
Clean this place out.
เฮ้ย
Watch for movement.
แล้วมาจริงไงเฮีย
ล่อหมดแม็กไอ้สัส
เนี่ยมึงติ๊กเป็นดีคอยไว้ไหนเฮีย แล้วติ๊กปุ๊บมันมาเลยไอ้เฮีย
เอ้าเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดตีครับผม
เฮ้ยใครยิงซ้ำไอ้เหี้ย
เปล่าเปล่าเปล่า
เกิน
ไอ้เหี้ยลูกสองคนแรง
เฮ้ยกูไหลไปชินกันกูเลยกล้าบวกไงกูสาดเลยแม็กเบิ่มอ่ะ ใกล้จะเอา
เออใครจะเอา
เฮ้ย
ที่เดียว
เฮ้ยกูเลยโอเคพี่ ไม่ยึด ฮะไม่ยึด มาเอากรอบไปไอ้พวกโง่
เล่นไข่เหนียวเล่น
ขอบครับ
เฮ้ยใคร
ไม่เท่าไหร่วะแค่3เอง
ใครให้เข้าเกมวะ
You've got a loadout drop inbound.
ให้สามเองอะ
กูแบ่งได้นะกูเยอะมากกูขอขิงหน่อย
ตีเมอร์มาวะ
จริงปะ
เล่นเดดบายจบแล้ว
อ่ะ โยนทิ้งละ3ชิ้น
ไอ้เฮ้ยทำไมมันแรก
Gas is inbound.
ไป
โอ้ทำไมวายูโซแลกวะ
อุปกรณ์เข้ากูรัก
เอาวะ
ลักขโมย
ทำไมวายูโซแลกอะ
เมื่อกี้มันมีคนโดดลงขวา
ใช่ เป็นปลาลงปลาแล้ว
มาเยี่ยแบบ
ปืนเหี้ยแต่ว่ายิงหัวแต่เดียวตายอ่ะ ไม่เคยเจอว่ะ
โมตราไซค์เรีย
หมอตราไซ
เออโมตราไซค์เรีย
มอเตอร์ไซค์อะไรนะ
มอเตอร์ไซค์แคเรีย
โมตราไซค์
โอ้ กูหันไปเจอตอนนั้นเฮลบีปลีบลาตัว
เอา
เรียบร้อยยืนนิ่งนิ่ง
ไอ้เหี้ยวง
เอลบรีบลาตัว please
บราเตอร์โดนปนายยิงหัวแตก
please
เหี้ยอะไรวะน่ะ
สไนเปอร์โอ้โห
เฮฟวีเวท
เอาล่ะความหวังอยู่ที่กูอีกแล้วสินะกับไอยอตายยังวะ
อะไรไอ้เหี้ย
Inbound.
ไอ้เหี้ยเห็นได้ไงวะน่ะจุผิดคน
ปาดไว้ด้วย ลงตังไก่เบก็ได้แล้วชุบ
ล็อกอยู่
ประตูล็อกประตูติดนี่อ่ะประตูชาร์จปลาไป
โอ้
เฮ้ยโอ้
คนละบ้านด้วย
ประตูปิด
เอลบรีบลาตัว
ประตูปิดประตูปิดเข้าไม่ได้นะ
เว้ยปรับ
โอ้โหแล้ว โชคดีไปละ
อ๋อ
โหแล้วแมปนี้เหี้ยอะไรไปเล่นดีวะ
Get to the new safe zone.
ไอ้เบจะเป็นกบไอ้เบเป็นกบ
โดด
เดี๋ยวเป็นกบเลย เอาว่ายน้ำ
แน่นอนอยู่แล้ว
Avoid enemy surveillance by staying low or using the water for cover.
โดนเฮ้ย
เฮ้ย what the fuck
ไอ้เหี้ย
ยอดช่วยกู please
You're compromised. The enemy has your location.
โอ้มัน
ขอเวลาแป๊บได้ป่ะ
ต้องหลบหมดเลยนี่หว่า
Target's located.
เนี่ย
Go.
ไอ้เหี้ยพอมาทีนิโปไม่ใช้ได้ปกติห่วย เกมดี
เยี่ยมอยู่บนหลังคาเหรอสองตัว
มันอยู่ข้างในชั้นล่างตัวหนึ่ง
Squad is tracking your position.
นอนรออยู่เลยไอ้เหี้ย
มารอเลยเหรอ
แอดวานซ์เลยวะ
Be advised, enemy surveillance is down.
มานี่ สัก มานี่สิจ้ามานี่สิจ้านอนรอ
ถ้าย้อนไปอยู่ในน้ำมันก็โดนน้ำขวาง
โอ้โหกูเปิดประตูสองบานเจอสองบานเลยสัตว์
แจกโคตร
เดี๋ยวเราตีสี่แล้วเฮ้ย
มาแล้วเรา
ว้ายว้ายทำไมต้องเป็นกู ยอดชมดิ ทางไม่มี
อะไรสิ
ไอ้หวีตอนแรกบอกให้รวมตังค์แต่รวมไม่ได้เลย
นี่ยังมีตังค์อยู่ที่พื้นเออเก็บมา แล้วเมื่อกี้ไม่เสียงใช้เหมือนใช้นั่นนะสปอตคนอ่ะอุ้ยเอา ฟรีเฉยเฮ้ย
มี
เอาแล้วฟรีด้วย ขวาขวา
ตายเลย
หมุนเลยหมุน
เฮ้ยเฮ้ย
ฟิวเลย
ซื้อตัวดิซื้อคนหน่อย
Gas is closing. Get to the new safe zone.
ไอชีสเบอร์เกอร์อีกแล้ว
ที่มันก็อยู่ซ้าย
Oh my god
พอแล้ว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  ฟื้นมาฟื้นมาเหงานะ โดนโดนพกลูดเลยดิอ่ะ
ผมพูดผมเกิด
โอ้โหแล้วพวกลูกสองคนโอ้โห
เดี๋ยวผมดูสองคนไอ้ลุยลุย
มามาสวย
ลองเฮ้ยเอา
ไม่รีมันไม่รีมัน
นอนนอนนอน
รอมันรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
RPG RPG
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
25 remain.
ที่ห้าอีกแล้ว
นัวเกินอะพี่
เปลี่ยนไปเบสิกใหม่
แล้วกลับเบียด
เราจะมาบวกที่เดิมมาบวกที่เดิม
ไม่ครับไอ้เหี้ย
ใช่ปะ
ฟิวทำไม่ได้กูนะอ้าว อุ้ยเอ้า
เมื่อกี้
เจ๋งเจ๋งเลยเหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย เท่ๆว่ะโซซานว่ะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นเมืองเหี้ยวะ ตายแล้ว
เอาแล้วกูอ่ะ
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
เล่นไหนดีเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
เมืองเดิมเหรอ
เมืองเดิม เราก็ลงนี่ดิพิธีพัฒพันธ์เหมือนเดิม
Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Hostile dropping
ที่เดิมเลย museum เลย
จุดลอยใน museum
ลงหลังคาด้วยกัน
ได้ปาดเหี้ยเดี๋ยวกูปาด
เดี๋ยวกูโดนเลย
ยูมือร้องไอ้ดูสิ
ยูเดือดลอยใน museum
ยู
<laughs>
กดทั้งเกมไอ้เหี้ย
ไหนปืนไอ้สัตว์ไหนปืนไหนปืน
ถึงกูจะแก้ถึงกูจะทำรี
เหี้ยมาครับกูโดน
เหมือนเดิม
Evade and survive.
กูโดนฮัท
เหี้ยยอดดอลตี้เออปล่อยแม่งตายหาไปเหี้ย
ตายซะไอ้เหี้ยแล้วเหรอ
มันแจกปืนหรอมันแจก skin ปืนไว้
อยู่ดีกำลังขึ้นเฉย
ช่างแม่ง
ยิงหาพ่อหาแม่มึงเลย
เฮ้ยอะไรอะ
พ่อแม่ง
Got gas moving in.
สงสัยกันใช่ไหมไอ้เหี้ย
ปืนใหม่เหรอ MP5
มาใช่เออใช่ใช่มาใหม่มาใหม่อันนี้มาใหม่
อยากตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
Most wanted contract accepted.
ชีสเบอร์เกอร์
Prep for contact.
สวัสดีครับ โปรเทคชีสเบอร์เกอร์
Advise you move to the safe zone now.
New Operator with melee
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนอะไรอ่ะ
ไม่ต้อง
มันปืน
ชิปแท็บ
ISO เออ ISO อยากเล่นว่ะไม่ได้เก็บ
มีคนเจอแล้ว
อยู่ไหน
ไหน
ตรง mark ครับ
ไหนว่า mark อ๋อทางนู้นนะ
ข้างล่างเหรอ
ใช่ตีเต็มเลยครับ
อู้เหี้ย
เอากูเปิดยังไงอ่ะ
เออยังไงวะเบส
อะไรวะ
แล้วเปิดยังไง
ไหน
บอก
Hostile UAV overhead.
มันน่าจะ
UAV อะ
มัน UV ด้วยวะขึ้นหลังคาดีกว่าอันตราย
อืม
ปุ่มไม่เล็งช้าจังวะ
โอ้
เอ้าอยู่ไหนวะฟิว
รอดักประตูนี้ได้นะ
ไอ้เหี้ยลูกซองไฟ
Your squad mate has entered the gulag.
เปล่า
Surviving earns them redeployment.
เป็นกบอีกแล้วเหรอ
ใช่
ชิปแท็บ
เป็นกบแกมาฟอก
ชิปแท็บ
ไป
วันนึงรวยรถอีกเหี้ย
โอ้โห
แม่ What the fuck
เลอะเลอะเลอะ
ส่องไฟหน้าหีชิบหายเลย
นี่คือแมตช์1-1ถ้าแพ้เกิดอะไรขึ้น
แพ้คือ ตาย
They'll fight for a chance to redeploy.
ถ้าชนะ
ชนะก็รอดดิ
ก็ไปเล่นต่อ
โอ้แม่งแรกกับกูไอ้สัตว์
Black site is secure. All clear.
ถ้าแพ้1-1ก็ไม่ได้เกิดไง
Your squad mate is in the gulag now.
เฮ้ยยอดสู้ยอดยิงก่อนยอดยอดยอด
Squad mate has been
ยอดชนะว่ะ
แม่งมีตามมาไอ้เหี้ย
โอ้โห เหี้ย
มา
แบก
อยากเกิดก็เกิดมา
อันสุดท้ายอ่ะแล้วก็
อยากเปิดก็เกิดมา
เฮ้ยมีคนชิบหาย
อันที่สามอ่ะ
อยากเกิดก็เปิดสิครับ
ไหนอะไหน
ผมไม่ได้เล่นเลย
โหลดเอาโหลดเลยครับ
ก็ขี้เกียจเล่นเนี่ย
โหลดเอา
เออเอาโหลดที่อะไรวะ
เอาโหลดไปแล้ว
เอาแล้วโหลด
บาร์โลด
Enemy dropping into the AO.
โอ้โหหลบ
ไปลิงเลน
อะไรอ่ะกูอะ
ให้ชุบวะ
กูไม่สนใจ
ก็แตกตัวหนึ่ง
บ้อม
ไป ก็ระเบิดไปแล้ว
แต่ก็ดิ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ล้มล็อกหนึ่ง
Hostile mortar strike in the area.
โหถ้าขวามีคนนะ
Gas is closing in.
เฮ้ยไปโดน
อุ้ยใครวะ
ใครอ่ะ
แต่ใครวะ
เหี้ยเดี๋ยว
โอตราสไตร
มันมอเตอร์สไตร์ไซโอ้ยเหี้ยเจ็บวง
โอตราสไตรในเอเรีย
ฟิวฟิวไม่ใช่เบส
โอ้เอาสวนไม่ทัน
ไม่ได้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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูคานพร้อมวงเลยตรงนี้ตัวนึง
กู ว่ากูตายกูว่ากูตาย
วงมาแล้ว วงมาแล้วโอ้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 
โอ้โห สายเข้าบงตัว
เอาละ ได้ชีต
เราได้ชีสมากินกันนะ
เหี้ยรีซีฟชีสไอ้เหี้ย
ได้ชีไปยิงปืนอ่ะ
ไอ้เบสเบสเบสลงไอ้เหี้ยมันอยู่บนเรือไอ้สัส
กูโนดาเว
Be advised, enemy operators are tracking your location.
อุ้ย
ไหนวะ
แค่มันยิงไม่ตายอ่ะสรุปไอ้แก้มันยิงนัดเดียวตายได้ไง
ไม่รู้
คนละปืน
Gas is inbound.
ปืนเดียวกันมั้งปืนเดียวกัน
เฮ้ย มาไงวะ
ปืนเดียวกันด้วย
เออกระสุนระเบิดเหมือนกันด้วยไอ้เหี้ย ก็ทำไมตายวะ
เบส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 เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยคนมีตังค์ไม่ชุบกันมาเต็มเลย
เอาแล้วอ๋อไอ้เหี้ย มันคือปืนกูเนี่ยไอ้เหี้ย ปืนคู่เนี่ย
โนดาเว ไอคิมโบอ่ะ
เออพิมโบกูไอ้สัส ไอ้เหี้ย
สวย
มีคนมาใต้ตีนกู
Hostile UAV active.
โอเค
ใครวะอ๋อเหี้ย
อุ้ย
เย้
Gas is closing in.
เจ็บบง
Relocating the safe zone.
อู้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  เอ้ยเอ้ยมีคน
I see an enemy. Occupation scan.
ไม่โดนไอ้เหี้ย ก็เกิดเหี้ยอะไร วะ
The enemy surveilling the AO. Stay low
อ๋อเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
นอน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 
water for concealment.
นอน
นอนก่อนไอ้เหี้ยมัน
You evaded the enemy trackers.
อะไรอะไรคือนอนกับไม่นอนวะ
อ๋อไอ้เหี้ย ไม่โดน
Enemy surveillance spotted you.
เดี๋ยว
เอโดน
Expect contact.
เรียบร้อย
Target spotted.
ลุยต่อ
Marking locations.
โดนดิ กูเนี่ยโดนอ่ะ
ไม่โดนเลย ถ้าแถวนี้ไม่มีคนเลยแล้วเมื่อกี้กูยิงใคร
เจ็ดตี้แล้วกูคิวไปสาม
เมื่อกี้ตัวไอตัวที่กูยิงมันแค่น็อกนะเอ้ยแค่น็อกเออมันแค่น็อกถูกแล้ว
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเลย
ถ้าเป็น
เห็นไหมปะ
เหรอ
อ๋อหลังคาหลังคา
Enemy surveillance has left the AO.
อ๋อ
You're clear. I see an enemy.
เราต้อง move แล้วนะ
ใช่เราต้องมูฟเลย
move เลย move เลย
ถ้าส่งข้างหน้า
เฮ้ยมีคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มีกูมีเจวลินอยู่ไม่ใช่เจวลินอะบองข้าวหลาม
ไอ้เหี้ยแม่งสั่นสู้อ่ะดิ
อ๋อของอะไรหลายอย่างมัน drop จาก DMC ได้หมดเลยนี่หว่า
ใช่ทุกอย่างได้หมดเลย
เดวิดเบคาย
BMC
โอ้
CZ แต่ไอ้เหี้ย เบสอยู่ไหน
อยู่ซ้ายมือของกู
มีข้างอยู่
ใช่ปะได้เลยเพื่อน ได้เลยเพื่อน
โอ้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 
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
วงเล่นคุณแล้ว
วงแรงที่หาย
กูโดนดักมุมชิบหายเลย
กูไว้ก่อนกูไว้ก่อน
Advanced UAV โอ้รวยจังวะ
Friendly loadout drop on the way.
กูเดี๋ยวโหลดเอาลงนะไอ้สัตว์เจ็ดแม่
กูตามหาปืน DMC ด้วย
เฮ้ยเหลือสองตี้อะเนี่ย
แต่ก่อนอื่นกู
มันมีตี้ข้างหน้าเรา
เป็นนานละ
เฮ้ยเดี๋ยวตี้เสร็จหมดเลย
นี่นี่นี่เห็นต้น
ตีเศษเรามีสี่คน
ล้อซ้ายกูหน่อยดิล้อซ้ายนะล้อซ้าย เคลียร์ซ้ายต้องเคลียร์ซ้าย
มันมี Advanced UAV คิดเบอร์เกอร์ให้มีก่อนนะ
ไม่มีละหมดละ
เคลียร์ข้างในเคลียร์
Gas is moving.
แม่งโหลดเฉียดแม่งเข้าไฟเล่นก็ไม่ได้เฮียโหลด shader ไม่เสร็จ
โหลดเชด
กูเล่นไหนได้บ้างวะเนี่ยเฮีย
วิ่งเข้าไป
Advise you move to the safe zone now.
สวย
เฮ้ยมีอะไร
โอ้ยเหี้ยไม่โดนที่สุด ชุบหนึ่ง ใคร
อยู่ไหนวะ
โอ้
ใครตัดเราย้อนไปกิน
ไม่รู้ว่า เฮียคิว เฮลก่อน
ล้มหนึ่งไอ้เชี่ยมาไปกูชุบตัวเองได้
กูไม่ได้เฮลว่ะ
อุ้ยเหี้ย
เฮลคืออ้าว
Gas moving in. New safe
กูไม่ได้เฮลว่ะ
ไอ้เชี่ยไม่ทันไม่ได้ reload ไอ้เหี้ย
แทนที่จะย้อน
โอ้โห มันความเหี้ยคือไม่มีเกาะไอ้สัตว์
จะได้เรียนสเจนไหม
Is a wise teacher.
เฮ้ย
มา
ควรน่าเล่นว่ะ
MP5 ปืนไถบ้าน
ลูกซองปืนไถบ้านไปย้อน
ฮะ
ลูกซองเอาปืนไถบ้านเฮ้ยไอ้เหี้ยสตาร์ไลท์ไม่มีคิว
อะไรเฉยเลย
เหี้ยสตาร์ไลท์ไม่มีคิวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราไปที่วัดซาเวทไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมีคนเติมเหรอ
นี่ไปที่วัดซาเวท
ใครเติมวะ
เหี้ยทุกคนเลยสัส
Primary objective is to collect as much cash
เฮ้ยเอามาซ่าไอ้เหี้ยแบบดั้งเดิมลุยดิลุยดิลุยดิ
รอดดีไอ้เหี้ยมึงอย่าดูถูกตัวเองดิวะ
โอ้โห มีนะ
นี่ปืนบีบีกันหรือไงไว้สัตว์
หายไปไหนวะ
อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านนี้เลย
ข้างบนนะ ข้างบนไม่รู้ลงมายัง
ข้างล่างข้างล่าง
กูดัน
ยิงกัน
โดน ไม่ตาย
เอา
เหี้ย
ไปล่อมันล่อมันเร็วเอารถไปยัง
รอแล้ว
ไปเบลตี้เลย
เฮ้ยแต่ มีข้อเสนอแนะที่ดีกว่ากูเห็นรถมีปืนอะ
เฮ้ย
มันสเปรย์ไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยเฮียลอยได้เหรอวะ
ไม่มึงก็เห็นว่าสเปรย์ของกูเป็นไงกูก็
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยอยู่อะไร ได้อยู่กับตี้เลย
ตี้ใหญ่อยู่นะ
หน้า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 โอ้โหเดี๋ยวกูพาออกไปงามๆเลย
เฮ้ย
ยิงยิง
ไปละกูไปก่อนละ
เอาไอ้สัตว์ นี่ฟิวข้างหน้าขวา
เฮียคนปืนลงแล้วไอ้เฮีย
เอ้า
คนปืนลงแล้วเบสไอ้เฮีย
ตรงนี้ตรงนี้
ลงมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเคียไปตายได้ไงวะล่ะ เฮ้ย
บ้านฟิว
ทำไงวะ
เออขนาดคนปืนยังไม่เชื่อใจเลย
โอ้ยเชี่ยโอ้โห
แม่ง precision ใส่พื้นไอสัตว์
โอ้ยแล้วพลปืนกูไปไหนอะเมื่อกี้กูมากับพลปืนพลปืนกูทิ้ง กูก็สาพาไปจ่อยิงแบบโอ้โห easy
เฮียพลปืนผีเฮีย โอ้ยเบอร์ว่ะ
เฮ้ยเอ้าตังหาย
มีคน
โยโยโย
มีคนยิงกันมาดิในบ้านนะ
ใช่
กูมี stun อยู่ยัดได้
มันมีคนวิ่งฉีกมาว่ะเมื่อกี้วิ่ง
เขาแตก
เดี๋ยว
Looks like the enemy got here first.
อยู่ไหนในบ้านนะ
ระเบิดยัด กินเนเคลียร์
ว่าแล้วเฮียมีคนมาซ้ายตัวนึง
Put their lights out.
มันก็ไม่ได้ถือตังค์เหี้ย
หึ
มันไม่มีคนถือตังค์อะคนถือตังค์ไปไหนไม่รู้แล้วตังค์มันหายไปไหนวะ
อยู่แถวนี้แหละ
ชิบหาย โพซิชั่น
มันนั่นแหละ
ไหนอะ
ขวา น็อก
สวยซ้ายก็มี
เปิดหลายเกมทำไม
มันมีสองตีว่ะ
นี่น็อกไปแล้ว
ไหนวะ มันอยู่ในบ้านปะ
ใช่กูว่าอยู่ในบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
บนหลังคา
ขวามีว่ะ
ไปใครกันแล้วเนี่ย
เอ้าบัตตี้
All bounty targets are down.
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ข้างหน้ามีคนยอด
จะต่อไปอีก
หน้านู้นมีกูเห็นคนล่องลนอยู่ล่อนลงอยู่
ล่องอะไรวะ
ไอ้ชิบหายเลย
มีคนยิง
เอ้ยมีหมวกราชาอยู่ในข้างหน้านี่
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ออกขวา
โดดเกมเลย
โอ้โหนอนอยู่นี่ไม่เห็น
บล็อกอ่ะเฮ้ยเหี้ย
มอนซูเปอร์ฮีโร่มอนซูเปอร์ฮีโร่ มอนขวามา ขวามามอนข้างหน้ากู
เป็นลิงเลยสัตว์
ตายละ5 เวทไปโดนสักเวทเลย เหี้ย
ไม่เล่นนะปืนนั้นไหนเนี่ย
เอ้ยทำไมเข้าหัวไม่ตายวะไอสัตว์เอ้ย
เอาหัวไม่ตาย
ใส่หมวกใส่หน้ากาก
ใช่ใส่หน้ากากกันดิ
Helmet protection
หน้ากากกะโหลกว่ะหน้ากากกะโหลกไอ้เหี้ย หมวกดีดไอ้เหี้ย
ไม่พูดให้ชันฟ้าแล้ว
บาวตี้อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าเราเนี่ยแหละ
มันอยู่ล่างอยู่บนนะ
อยู่ในนี้แล้ว
กูไม่มีเกาะแล้วกูจะเล่นอย่างน้อย
หมวกเด้งหมวกเด้ง
Area. Bring it down and recover
ในตึกเลยในตึกเลยในตึกเลย
ถ้าโอ๊ตเล่นได้กูก็เล่นได้
อย่าเลยอย่าทรมานตัวเองเลย
เขาไม่ตั้ง
มึงเล่นกับกูเล่นคนละแบบกันนะไอ้เหี้ย20 กว่ากูก็ลื่นแล้วนะสำหรับกู
โอ้โหสัตว์
โอ้ของกูสำหรับ30-40 บาทกูก็ถือว่าใช้ได้แล้วโอ๊ต
เยี่ยวิ่งไป
ขอเกาะหน่อย
แต่มันไม่ใช่บอลตี้บอลตี้มันหนีเราไปแล้ว
ดูเราบนราคาไกลเลย
เพราะไอ้เหี้ยมันขึ้นมาจากไหนเนี่ย บันไดขึ้นมาไอ้สัส
อะไร
เออ
Enemy dropping into the AO.
บันไดขึ้นมา ไม่หนา
ไหนวะดับ AO ไหนวะไม่เห็น
ไปไกล
แท็กทีเมทคิวทีเมทที่อะไรกูอยู่คนเดียว
อยู่นี่นี่หลังคานี่หลังคานี่
ราคาไหน
โมตาไรเนียเรีย
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ใช่ปะโอ้ทำแล้วอ่ะ
มันคือมันปะวะ
หมดแล้ว
โมตาไรเนียเรีย
ใช่
Contract failed. You're out of time.
ไล่ล่าไอ้เหี้ยไล่ล่า
ตื้อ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  เดี๋ยวรถไฟมา
หักใน
เอาเดี๋ยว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 
หลังคาปะ
ตาย
อ้าวเฮ้ยเชีย
เอาว่าตัวรอดที่ดี
ข้ารอเจ้ามานานแล้ว
แถวนี้มีคนลงอยู่อ้าวกูติ๊กโดนใครอะ
แตกหนึ่ง
ไหวโอ๊ต
จะตายจะล้มโอ้โหโคตรโล
จะล้มไปเลย
RPK ก็สไนเปอร์โอ้โหดิ
ไอ้มันเจ็บผู้ไม้ยิงได้เลยเมื่อกี้
รถมารถมานี่ เห็นรถนี่
โดนหัวแต่ไม่ตาย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิแม่งที่ใหญ่
เฮลเมทโปรเทค
นอนจะช่วยมึงไงกูไม่มีกระสุนเลย
มันคือ M4 ในตำนานกูไอ้เหี้ย ปืนเล่นง่ายสุด
มึงสองคนนี่
จะแตก
โอ้
ตายไปดิสัตว์
ไม่โดนเหรอวะ
ไม่โดนเนี่ย
เหี้ยเกิน ตายวะไอ้เหี้ยจะตายครับ
ยัง
เฮเวสพุเทค
โอ้ no บีด ไอถุงเงินน่ะฆ่ามัน ไอถุงเงิน
เอาก่อนเดี๋ยว
ตู้ ระเบิดตู้แม่งเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
หาแล้วโอเวอร์ท
Stand down. We failed the objective.
แม่งไอ้ควาย
นี่ไงฆ่าได้หนึ่งคนไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งถ้าเป็น
โอ้โหโหลด shader อยู่ก็ฆ่าได้หนึ่งคนเลย